หากเอ่ยถึงนักร้องที่ชื่อนพพรเมืองสุพรรณคนที่ไม่ใช่คอเพลงลูกทุ่งโดยตรงก็อาจจะไม่คุ้นชื่อนี้มากนักแต่ถ้าบอกว่าเขาคือเจ้าของเพลงรักอย่างคิดถึงจังเลยเชื่อว่าหลายคนคงจะต้องร้องอ๋อ
ไม่เจอกันนานคิดถึงจังเล
นพพรเมืองสุพรรณเป็นนักร้องที่มีชื่อเสียงในยุคเดียวกับศรเพชร
ย
ศรสุพรรณอย่างไรก็ตามนอกจากเพลงคิดถึงจังเลยที่เขาแต่งและร้องเองแล้วเรื่องราวของนักร้องลูกทุ่งคนนี้ก็ไม่ได้เป็นที่รู้จักมากนักแม้ที่ผ่านมาจะมีการระบุว่าเขาได้บันทึกผลงานเพลงมากกว่า 30 ชุดก็ตามโดยเรื่องราวส่วนหนึ่งของนพพรเมืองสุพรรณตามคำบอกเล่าของเจนภพจบกระบวนนักจัดรายการเพลงลูกทุ่งที่ได้มีการโพสต์เล่าผ่านแฟนเพจตนเองนั้นระบุว่าจริงๆแล้วพี่นพพรนับเป็นญาติแบบลูกพี่ลูกน้องของพี่เมืองมนสมบัติเจริญบ้านเกิดเมืองนอนก็อยู่ในละแวกเดียวกันแถวแถวหลังวัดลาดตาลตำบลดอนมะสังอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีจะเรียกว่าติดสอยห้อยตามเมืองมนจนได้ก้าวเข้าวงการก็ไม่ผิดมาเป็นตัวตนมีชื่อนพพรเมืองสุพรรณก็ช่วงปีพุทธศักราช 2515 รุ่นราวคราวเดียวกันกับศรเพชร ศรสุพรรณมีดำแดนสุพรรณเป็นเสมือนลูกพี่ใหญ่คอยประคับประคองอีกทีการบันทึกเสียงรุ่นแรกๆก็เกาะเกี่ยวไปกับศรเพชรจนฉีกตัวไปได้รับการสนับสนุนจากห้างสอรวมแผ่นเสียงเชิงสะพานเหล็กจนโด่งดังสุดขีดจากเพลงคิดถึงจังเลยถึงระดับตั้งวงดนตรีเป็นหัวหน้าวงได้เรื่องราวของพี่นพพรเมืองสุพรรณเรียบๆไม่มีอะไรหวือหวานะแต่มีผู้ระบุว่าเขาได้บันทึกเสียงมามากกว่า 30 ชุดซึ่งผมก็ยังนับนิ้วไม่ถูกว่ามีชุดอะไรบ้างในช่วงหลังของชีวิตนพพรเมืองสุพรรณต้องกลายเป็นผู้ป่วยติดเตียงและต้องทนทุกข์จากอาการของโรคพาร์กินสันนานนับ10 ปีก่อนที่ในช่วงเช้ามืดของวันที่ 21 สิงหาคม 2566 เจ้าตัวในวัย 74 ปีก็ได้เสียชีวิตลงเป็นการปิดฉากชีวิตนักร้องลูกทุ่งที่ไม่ได้มีเรื่องราวอะไรหวือหวามากนักหากแต่บทเพลงของเจ้าตัวอย่างคิดถึงจังเลยจะอยู่ในใจของคนฟังเพลงไปอีกนาน